วันนี้ครับโดนหวยแดกเป็นไงครับ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ฝากถึงกองสลากนะครับ โอ้ยมาสิตรวจลอตเตอรี่ให้ก็ได้รางวัลที่สองที่สาม แต่ละมา ถึงแดกครับวันนี้ครับ น้อยสาธิตบ่ไหวเว้ย
กูว่ากูจะไปซื้อกับกูดิ
ไปจะซื้อไอ้กลุ่มจะซื้อ
ไม่หาลอตเตอรี่ดิ
บ่ จะซื้อโอ้ย ผมบอกแล้ว
นั่น
พี่มานั่งพี่มานั่งพี่
เอาเงินมาซื้อเราดี
มานั่งพี่มานั่งพี่ มานั่งดีๆนะถูกเว้ย มานั่งพี่ครับวันนี้ถึกแดกครับ มาตรวจลอตเตอรี่เพื่อสาธิต ถึงรางวัลที่สองที่สามที่สี่ก็ว่ากันไปนะครับ
ถ้าดึงน้ำมันที่ต้องดีนะ
จะไปเงินไปเฮ็ดหยัง
อุ่นเนียงมันหมด
อย่างรถฟาร์มได้แม่นบ่ ถ้าจะถือรางวัลที่สองที่สามนี่เลี้ยงรถฟาร์มเลยว่ะซื้อแม่นฟาร์มฟรีได้เป็นหยัง มาเอาแกะให้น้อยบ่ได้จักเทื่อดอกนี่ ดึกแดกโอ้ยเลขอิหยังมาออกเก้าแปดตัว10ตัวมันก็บ่ออกแม่มันเบิดโดด เอาก็เปิดบ่ได้เปิดบ่ได้ เลขห้าขวบอิหยัง จะซื้อตัวใด ใต้ดินจะได้ซื้ออยู่บ่บ่ได้ซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่ โอ้ยต่อแกะที่รุ่นให้ ง่ายศาสตร์
แกอย่างไรเนี่ย
แกะมาแล้วนะครับตรวจหวยแล้วให้สาธิตก่อน โอ้ซื้อ4ใบวันนี้สันเจ้า
นี่ไปดีเลย
โอ้เบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ยังนี่333029โอ้เสียเงินอีกตัวนี้ ยังไหวก่อนเดี๋ยวฮะ
ใช่ไหมอยู่หันไปหรอมา
เบิดแล้วครับ ยังอีก115299โอ้99ก็มีซุยตัวนี้ รอ98ได้นี่ โอ้ยจะมาใส่เด็กมาใส่เก่าเก่า เบิ่งเด็กออกนี่เด็กเก่า10ตัวพุ่นนะ เด็กแม่มันยังมาออกคักออกเนี่ยมีแต่เก่า อ้าย ฝากถึงกองสลากให้หน้าวะ โอ้ย นายศาสตร์อีหนอ เดี๋ยวขอหาแนวตรวจก่อน ตรวจหวย มาแล้ว เอาอันนี้ก้อนวะ
เช็ดน้ำตาแล้วน้ำตาลิน
หนึ่ง หนึ่งเฮ้ยบ่แม่น
ป้า
1 1 5 2 9 9ไปได้บาทนี่เตรียมตัวรุ่นเด้อ ไปได้บาทนี่ตรวจปึ๊บ โอ้หนาบีเว้ย <laughs> หนาบี เอาข่าว เอามาไว้มาหนาบีแล้วอันนี้ โอ้ยบ่ได้รุ่นดอกแนวนี่ เด็กพี่บ่าพี่บอ เอาอีก 3เอ้ย6นี่3 3 3 0 2 9โอ้ลงไปไทยเก่าเบิดตัวนี้ตรวจไป นาบีอีกบ่ นาบีอีก <laughs> ครับ เอาเข้ามาแล้ว เอาไหมเอาอีกโอ้ย สื่อศาสตร์ยังในปูนอน ในปูนอนสีกันอยู่ได้นี่ <laughs> เอาอันสุดท้าย9 4 6 9 4 6 0 9 2เปิบไป นาเบะไป เอาไปต้ม <laughs> โอ้ยมีแต่เก่านะอยู่แม่ของเจ้าแม่บ่ได้รุ่นเลย ดวงบ่ดีครับมื้อนี้ครับเบิ่งเดี๋ยวนี้ เมาพร้อมดวงบ่ดีพร้อม เสียแต่เมื่อวานนี่เมื่อหน้าเมื่อบานแต่เมื่อวานนี่เสียลูกพี่ถามหาอยู่เจ้าไปไสไปไสว่าซั่น เอานำหาเจ้าอยู่แม่ ไปแล้วครับดวงบ่ดีแล้วมื้อนี้ก็พออำลาแค่นี้ละฝากถึงกองสลากแหน่ <laughs> เด็กเด็กอิหยังมาออกแนวนี่เว้ยฝากถึงกองสลากแนวนี่ <laughs> โอ้ยเศร้าใจเลยครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายมาตรวจลอตเตอรี่ซื่อเสื้อเพิ่นถูกรางวัลที่1ที่2เพิ่นว่าเพิ่นสิถูกรางวัลใหญ่เพิ่นว่า ถ้าถูกรางวัลใหญ่นี่ซื้อฟาร์มลูกพี่เลยแม่นบ่นี่ <laughs> ไปแล้วครับบ่ได้กินหยังหรอกบ่ได้แดกเจ๊งเจ๊ง
มันแรกมันแรก
<laughs> เจ๊งเจ๊ง <laughs> โอ้ย